สวัสดีค่ะ ฝนตก ฝนตกรอบบ่าย มาถ่ายรอบบ่าย <laughs> ยังไม่หยุดเลยตั้งแต่เช้ามาจนป่านนี้แล้ว อากาศเย็นด้วย ลมพัดเย็นเย็นเย็นมาเลยพี่น้อง หนาว นั่งฟังเสียงฝนตกพี่น้อง ตกตั้งแต่เช้าแล้วนะ ยังไม่หยุด ทีค่อยทีแรง ทีค่อยทีแรง แต่รู้สึกว่าฟ้ามันเป็นสีขาว ที่บ้านจะเรียกว่าฟ้าเป็นยาง ฟ้าเป็นยางสีขาวอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่หยุดง่าย วันนี้ก็คงจะนอนสดชื่น ไม่ต้องเปิดพัดลม เย็นสบาย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนาวแล้วนะ <laughs> ไม่ไปไหนไม่ได้ก็ถ่ายฝนตกนี่แหละให้ดูพี่น้องเนาะ เดี๋ยวชมบรรยากาศฝนตกเลยค่ะ ค่ะ ชมฝนตก ไปไหนไม่ได้ก็ตก เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแรง เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแรงอย่างนี้แหละค่ะ สดชื่นนะคะ เย็นสบายดี อากาศจะได้ไม่ร้อน โอ้ยลมพี่น้อง ลมเย็นสบายเลย ดูท่าจะคงจะทั้งคืนละมั้งคืนนี้เนาะ เพราะฟ้าไม่เปิดเลย คงจะทั้งคืนอะ อยู่ที่ห้องแถวนะคะ อยู่ที่ห้องแถว ห้องเช่า ระยองค่ะ นั่งดูฝนตก <laughs> เฮ้ยพี่น้องสดชื่นนะ อยากจะให้ไปตกขอนแก่นจังเลยขอนแก่นแล้วฝนยังไม่ตกเลย นี่อยู่ระยอง อยู่ระยองอยู่ระยองก็นั่งอยู่หน้าห้องนี่แหละ ดูฝน ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ